สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 ครับ ผมน้ายา คนเกษตรครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเจ้าเมืองตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ เช้าๆมื้อนี้อากาศดีดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมา อัปเดตมา
25,000
เส
แม่ลูก แม่นี่ลูกมันอยู่พุ่นน่ะใบน้ำเขาพุ่นตัวผู้
แม่เนี่ย ครับ
แม่ลูก
แม่ลูก 25,000 ลูกเดี๋ยวลูกให้ลูกมาก่อนเนาะ ให้ลูกมาก่อน ครับพอดีทักทายกับนายห้อยเพิ่นนะครับเจ้าของงัวแม่นี่นะครับ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ายา คนเกษตรนะครับ ครับ ตลาด บ้านเจ้าเมืองนี่ก็ อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ทั้ง พ่อค้านายห้อยที่เขามาตลาด นำงัวนำควายเขามาตลาดนี่ก็ส่วนมากก็สิอยู่โซนอยู่นี่นะครับ แถวภูเขียวแก้งคอ เอามานี่นะครับคอนสาร ด้านทั้งนี้นะครับ แล้วก็มาทั้งนี้หนองบัวแดง ภักดีชุมพลนะครับหรือว่าที่ข้ามมาจากคุณครับทั้งชัยภูมิบ้านพาวนะครับ หรือว่ามาจากไกลๆก็หลายนะครับแต่ว่าพูดถึงว่าโซนอยู่ใกล้ แถวๆนี้ก็นี่แหละครับ ภูเขียวแก้งข้อ ชุมแพคอนสาร นะครับเกษตรสมบูรณ์ นะครับ หรือว่า ทั้ง ลมสักก็เคยเข้ามานะครับนายห้อยผมเคย สอบถามนี่มาจากลมสักก็มีนะครับ ทั้งหนองบัวแดงทั้งภักดีชุมพลเข้าไปพุ่นนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ๆโซนนี้ก็นี่แหละครับ ที่เข้ามานะครับ กับฝากติดตามครับช่องน้ายา คนเกษตรนะครับ มาอัปเดตมาสอบถาม ราคางัวนะครับ มาเบิ่งราคานะครับ เดี๋ยว จะให้เบิ่ง แม่นี่ก่อนครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาแต่ว่าน้าห้อยเพิ่นมาบอก นี่บอกครับลูกอ่ะ นี่ครับลูกมันนะครับน้าห้อยเพิ่นแจ้งแล้วนะครับเพิ่นบอก แม่ลูกโอ้ลูกหนาๆเลยครับลูกตัวผู้ นะครับ ลูกหนาๆ นี่แม่นะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ140บวกนะครับ140หน่อยๆ นะครับ นี่แม่ หางยาวๆลำๆนะครับ กระดูกขาดีแข้งขาใหญ่อยู่ครับ นะ ลูกหนาครับลูก นี่ ลูกยังหนาเลยครับลูกตัวผู้ 25,000ครับเป็นราคาห้องครับ 25,000 บาทโอ้ลูก นอกตั้งแล้วครับ ตัวน้อยๆนอกตั้งดีแล้วนะครับ อันนี้แม่นะครับ <coughs> นี่แม่ นะครับสูงอยู่ที่ประมาณ140กว่าครับแข้งขาดี นี่หนานะครับ คุณน้อง25,000ครับเป็นราคาที่ยังต่อรองได้นะครับ ของห้อยจอนคอนสารนะครับ เพิ่นอยู่คอนสาร นะครับนี่แหละโซนที่เพิ่นมานะครับ ก็จะอยู่คอนสารลมสักนะครับ แม่ลูก25,000เนาะ 25,000 บาท
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อเลยครับห้อยจอน
20 081
081
975
975
0983
0983ครับแม่ลูกคมแม่ลูกครับลูกตัวผู้ตัวหนาๆเลยนะครับให้เห็นแล้วนะครับ25,000 บาทยังต่อรองได้นะครับ
ได้สามตัวเลย
มาเบิ่งพ่อพันธุ์ครับ โอ้ลำตัวยาวๆสี โอ้เม็ดสีดีครับ แข้งขาใหญ่ เม็ดสี เข้มเลยครับ นะครับ ตัวนี้ พ่อพันธุ์ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับสูงอยู่ที่ประมาณ140นะครับ โอ้งามครับ เดี๋ยวหาเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะ นะครับ นี่ ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เดี๋ยวผมหาเจ้าของเพิ่นก่อนราคายังบ่รู้ครับ นี่ครับ เม็ดสีเข้มนะครับแดงเข้มลำตัวยาว นะครับนี่ ลำตัวยาว หน้ารอๆเลยครับ เดี๋ยวหาเจ้าของก่อนเจ้าของเพิ่นอยู่ไสนอ โอ้ลำตัวดีครับ นี่ นะครับ เบิ่ง ใส่เลยเจ้าของ
ร้านได้มาจากตัว
เดี๋ยวหาเจ้าของเพิ่นก่อน หาเจ้าของบ่เห็นครับ เดี๋ยว เราเดินมาใหม่นะครับหาเจ้าของบ่พอเลย นะครับ เห็นแต่งัว เจ้าของบ่เห็น แต่ว่าโอ้โหลำตัวดีครับลำตัวยาว นะครับ นำหาเจ้าของเพิ่นเจอแล้วนะครับนี่ครับนายห้อยนะครับ เปิดราคาเปิดไว้ 38,500 บาทนะครับนี่ โอ้ลำตัวยาวครับ เม็ดสีนี่โอ้โหแน่นอนเลยเนาะ
ลูก สาย KF31 ครับ
โอ้ลูกKF31บ่ครับโอ้โหครับนี่ลำ
แม่นครับอายุ2 ปีหน่อยๆนะครับ
อายุ
2 ปีหน่อยๆ
2 ปีน้อยๆ ท่านทับได้บ่คือซ้ำนี่
ก็หัดคาบได้แล้วครับ
คาบได้เนาะ
ครับผม
ถ้าว่าขึ้นขั้นปล่อยคุ้มฟูงนี่ขึ้นได้แล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ นี่ครับโอ้เม็ดสีแน่นอนเลยครับ ลำตัวนี่โอ้โหครับ ลำตัวยาวเม็ดสีเข้ม ทั้งสองด้านเลยครับนะพี่น้อง เม็ดสี ตรงกันเลย นี่ด้านท้ายครับ ไข่ดำครับไข่ดำ เม็ดสีเข้ม ทั้งสองด้าน ตรงเป๊ะเลยครับนี่โอ้โหลำตัวนี่พอต้องบอกเลยครับ ยาวมากนะครับ เป็นลูกของ KF31 นะครับ นี่หนาหนา โหนกโหนกง่ายๆหนาล่อๆเลยครับ แข้งขาดีโอ้หูก็งามครับ แข้งขาโค้งกระดูกแน่นอนเลยครับรูปร่าง 38,500 บาทเป็นราคาเปิดครับขอเบอร์โทรติดต่อนะครับนายฮ้อย
095
095
195
195
7893
7893 ติดต่อห้อยยังครับ
ครับผม ห้อยมอดครับ
ห้อยมอดมาจากทางไหนครับผู้เขียวนะครับ
ผู้เขียว ผู้เขียวชัยภูมิครับ
ครับผู้เขียวนี่ครับโอ้ลำตัวยาวครับ นี่พ่อพันธุ์ผู้ใดเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นี่แน่นอนเลยครับ ลูก KF31 ครับ รอๆเข้มๆนะครับ อ่ะพี่น้อง ผู้ใดมักพ่อพันธุ์ จักเป็นงัวผู้ใดครับ จับไว้ให้เพิ่น
เจ้าของเพิ่นไปใส่ละ
เจ้าของเพิ่นจักว่าอยู่ไสนะมันขาดอันที่ตอกเจ้าบ่มีค้อนบ่
บ่
เนี่ยครับบ่ทันถามราคาเพิ่นพร้อม มันขาด นายะก็จับไว้ท่า นะครับ <laughs> งัวแม่ลูกครับ อ้วนดีดีครับพี่น้อง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
บ่รู้ผมก็บ่รู้กัน
เอาตอก ต่อวันนี้ละ แม่ลูก เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับงัวเพิ่นหลุดเพิ่นขาด พี่น้องที่สังเกตบ่ครับ ในตลาดนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับในตลาด พยายามเบิ่งงัวแล้วครับคือสายหูเนี่ย สิบ่มีเข้าในตลาดเลยนะครับ สังเกตเบิ่งเพราะว่า บ่เป็นที่นิยมเลยนะครับนายะสังเกตมาโดนแล้วครับตั้งแต่ ตลาด ช่วง ตั้งแต่ปีใหม่มานี่แหละครับตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยสายหูสิบ่ค่อยเข้าตลาดนะครับ เป็นเพราะหยังนะครับ ค่านิยมของงัวสายหูนี่ นะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับพี่น้องว่า ที่มาทำคลิปอยู่เนี่ยเพราะว่าสายหูที่บ่ค่อยเข้าตลาดนะครับหายไปนะครับมีช่วงหนึ่งนะครับ นายฮ้อยนายะก็จำหน้าได้ว่านายฮ้อยคนใดที่ สิเป็นฮ้อยที่นำงัวสายหูเข้ามานะครับสิรู้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือหายหน้าไปแล้วงัวสายหูบ่ค่อยเข้ามานะครับ นะ เป็นเพราะหยังครับ พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะครับสายหู แม้ตั้งแต่ หูกระทบนะครับเป็นว่าหูกระทบนี่ก็ บ่เป็นที่นิยมชมชอบนะครับ ก็สิเป็นหม่องติกันอยู่นะครับ
ไปแล้วครับ ผมด่วนเลยดิ
นี่พี่น้องได้เบิ่งครับ เบิ่งราคางัวนะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นขายไปเมื่อกี้นี่ครับงัวแม่นี่ 19,000ครับ ขาย 19,000ครับเนี่ยนะครับแม่ใหญ่ๆนะครับสูง150ขึ้นนะครับ งัวแม่นี่นะครับ เนี่ย ให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องหายางเบิ่งบรรยากาศนะครับ แม่ลูกดิครับ
ครับแม่ลูก
เท่าไหร่
เอาที่เอาน้ำเพิ่น18น่ะเพิ่นให้ 17มันขายบ่ได้
โอ้ เอา
<laughs> ขาดทุน
ปาดงัวแม่ลูก
เออครับ
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาททั้งทุกมือเนาะ
ชื่อคักไหลครับแม่น ตะกี้ก็20,000กว่าพุ่นแหละ
ครับ
โอ้บ่อยู่แล้วครับที่กี้สาวหลักสาม
เออสามหลักสามแล้วครับงัวรุ่นน่ะ
เบิ่งนะ เจ้าของงัวอยากได้18ผู้ซื้อให้17ดิ <laughs> ครับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูก แม่ลูกลูกแดง ลูกตัวเมีย เนี่ยครับพี่น้องเบิ่งการซื้อขายเพิ่นนะครับ แม่ลูกเพิ่นห้อง 18,000นะครับ
อ๋ออีหลีมันบ่หากันมันก็คือเก่าล่ะมันนั่น
เอา ให้เท่าไหร่ก็ครับ
ขาดทุน คือเอาทุนเนี่ยน่ะ 8,000 เนี่ยคือเอาทุน
เงินหนูเว้ย
เออแม่น บ่ไว้ถึงแม่ลูกเนาะ 18
แม่คมแม่ลูกล่ะทั้งแม่ทั้งลูกล่ะ
ครับไว้ก่อนคะแนนผมก็จะไปเปลี่ยนหัวเขา
พ่อเสียลูกติ
อีหลีเนาะมันขาดทุนเนาะจะให้ขายเนาะ
ผมไปเลี้ยงมันในเปียง
เอาอีดำที่เถอะน่ะแต่เจ้าบ่มักกันนั่นน่ะบ่มักไอ้ลูกมันน่ะ
<laughs>
หูหลายพูดว่าบ่มักหูหลายครับ
แต่ว่าเขาอ้วนขึ้นจะเบิ่งที่ได้บ่
นั่นหูมันยาว เอาเพิ่นต่อกันอยู่ มองเสียได้กันผมไม่อยากเบิ่งเฮือนมองเสียได้กัน
โอ้ยาให้ผมหลุดว่าผม บ่ซื้อผมบ่ได้อีหยังจักบาทเลยน่ะ
เอาเจ้าหลุด 18มาเท่าไหร่ให้ผมค่ารถดู เออรถเอาเรียกค่ารถด้วยบาทอ่ะ
เอาสิเนาะ
อ่า
คันหลุดหันก็คือบ่ขายเนาะผมหลุดน้ำใจให้กาแฟซื้อดอกร้อยนึงไป เออเอาเลขงาม9 7 900
โอ้
เออเท่านั้นละ
ยเจ้าก็ได้เนาะเรียก900 มาเลย
ให้เล่นตาละร้อยเท่าบาทเนี่ย เออมันขาดทุนนะอันนี้
โอ้ ยเต็มหมาเลย
เข้าทุนแล้วด้วยนะ เข้าทุนแล้วบ่ได้คันคิดค่าจับเลยขาดทุน น้อยดีเลย
เนี่ยเบิ่งการต่อรองกันเบิ่งครับ
ขาดทุนอีหลี
ให้
เอา
เอา
อย่าไปขอเถอะอย่าไปขอเถอะซื้อรถ
ผู้ให้
700
บ่ให้ซื้อรถมันบ่แพงดอกอีก200นึงน่ะ
700 700 มาครับ
ครับผมครับผมครับให้โชคให้มัน
700เด้อ
บ่ห่วยบ่เอา
บ่ ค่ารถ
อุ้ยเจ้านั่นผมนี่ให้เจ้าอีหลีได้ลุงอย่าว่าผมได้ท้าได้อีหลีผมขาดทุนอีหลี
จะจ้างรถไปอยู่ ได้ท่าด้วย
บ่
ได้ซื้อมากหลายเด้อ
อย่าว่าจังซั่นจัง้ซี่เด้ออีหลีเด้อ
โอ ยเจ้าก็ได้ ผมไม่อยากซื้อหรอกหัวแม่ลูกเจ้าผมไม่ซื้อเพราะ
นี่ครับ เพิ่นต่อกันอยู่แม่นี่นะครับเนี่ย
เป็นตาซื้อ
คมแม่ลูกนะครับ
ใส่กับเปรียบเทียบ
เพิ่นกำลังต่อกันอยู่ นะครับ ผู้ขาย
บ่ได้ว่าผมจะของดีหรอกว่าผมจะ
ห้อง 18,000ครับ 18,000 บาทนะครับ
เจ้าก็เบิ่งเอา
โคมแม่ลูกนะครับ โคมแม่ลูกนะครับ ลูกตัวแม่นะครับ แม่แดงเนี่ย นะครับ
เปรียบเทียบเอา
เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ
ตลาดผมว่ามันแม่นี่แหละ
ราคางัวเป็นไงครับพี่น้องตัวใหญ่ๆครับ
ผมย้ายซื้อผมที่ว่าที่ซื้อผมยังซื้อไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ว่าก็สิ
เมื่อไหร่อีหลีรถอ่ะ
จอยแหน่จักหน่อยนะครับ
ผมอาศัยไป
จอยแหน่จักหน่อยนะครับ
แลกน้ำมัน
ที่เพิ่นต่อกันอยู่นี่
โอ้ได้ยำอยู่แล้ว
นะครับ นี่ครับ นายะกับน้ำ เบิ่งการต่อรองเพิ่นจนจบนะครับคลิปนี้นะครับ คือเพิ่นตกลงซื้อกันแล้วนะครับอยู่ที่ 17,800 บาทครับพี่น้องงัวแม่ลูกด้วยครับ เพิ่นต่อกันจนลงเนาะ มองสิได้กันนะครับ
นั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นให้เทินไป700-800แล้ว
เบิ่งงัวแม่ ขาวขาวโบดนะครับเป็นงัว โครงสร้างใหญ่เด้เนี่ย เนาะ เป็นงัวใหญ่นะครับเป็นตะเลี่ยง ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงนี่ครับเอาไปเลี้ยงต่อ งัวนี่เป็นเอาลูกออกเนาะ เพิ่น เอาลูกออกกันบ่
แยกลูกเต้าลูก
เพิ่นแยกลูกนะครับเพิ่นแยกลูกนะครับโครงสร้างใหญ่
เหลือแต่แม่มัน
สูงอยู่ประมาณ150กว่า งัว
160พุ่นละ
ครับนะ
ประมาณนั้นตีต่ำๆไว้เอา
ครับตีต่ำๆคือ150บวกละ ต่ำ160อยู่นะครับประมาณนี้ล่ะนะครับ โครงสร้างใหญ่ลำตัวยาวครับ ผู้ใดหางัวไปเลี้ยงเนี่ยครับเนี่ย มักขาวโบดนะครับ ใหญ่งามครับ พวกหางใหญ่ๆกระดูกแข้งขาโครงสร้าง หนังดีครับ พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเนี่ย ตัวนี้ราคา ห้องไว้
โอ้แม่นหรอเจ้าอย่างมันเท่าไหร่
เพิ่นกำลังมาต่อรองกันอยู่
เอาชื่อเอารถไปเลยคนน่ะ
เพิ่นต่อรอง ราคาที่ห้องเท่าไหร่ครับห้องไว้
22,500
22,500นะครับเป็นราคาห้องไว้
แล้วก็
ก็สิต่อได้จักนิดหน่อย
ต่อรองได้
ถ้าต่อรองได้นะครับนิดๆหน่อยๆ นะครับอันนี้ก็ลองต่อเบิ่งเอานะครับ นี่เป็นราคาห้องเพิ่นนะครับ 22,500 บาทนะครับ ใหญ่ครับงัวสูงเท่าเลย งามครับ นี่ เบื้องหน้านะครับ ยืนงามสง่าผ่าเผยดีครับ อ่ะ ผู้ใดหาไปเลี้ยง เป็นตะเลี้ยงครับ รูปร่าง หนังหนา โครงสร้างง่ายๆแหละครับ แข้งขาดีทุกอย่าง ขอเบอร์โทรหน่อยนะห้อย
094
094
379
379
5161
5161ห้อยยังครับ
ห้อยกุ้งครับ
ห้อยกุ้งจากไสครับ
นนท์สลอครับ
นนท์สะเหลานี่เนาะครับอ่ะครับอ่ะ
สลอเขานี่นะครับขอบคุณเลย
22,500 บาทอ่ะโทรมาติดต่อได้ครับ
ขอบคุณหลายครับ
อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จังหวัด
ผู้ใดขับรถไปนะไปบ้าน
ได้ไหม
โอ้ยกี่น้ำแม่
นะ จังหวัดตุชา
ผม ซื้อมา31,700
31,700
ครับ
31,700เพิ่นซื้อมา วันนี้สิขายเท่าไหร่
มีกำไรก็ขายครับ
มีกำไรก็ขายนะครับ มีกำไรก็ขาย ใหญ่ๆหนาๆตันๆเลยครับ เนี่ย เพิ่นว่าซื้อมาแล้ว 31,700 บาทนะครับเพิ่นบอกราคาเลยว่าเพิ่นซื้อมาซ้ำนี้ กกขังใหญ่ๆเนี่ยครับพี่น้อง ตันๆเลย มีกำไรก็ขาย
โอ้ย เรื่องงานกันเลย
อืม
อย่างนั้นน่ะมันว่า
อ้วนตันไรเนาะ
นี่เขาซื้อกัน
เบิ่งครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง ใหญ่ๆหนาๆตันๆนะครับ ผู้ใดให้กำไรเพิ่นก็ขาย นะชา มีเบอร์บ่
เบอร์โทรจำไม่ได้ครับ
จำบ่ได้ ถ้ามีกำไรก็ขาย
ครับมีกำไรขายเดี๋ยวนี้แหละ
เอา
ไม่อยากเอาไปบ้านหรอกว่า
เอาเพิ่นบ่มีเบอร์โทรครับ จำบ่ได้นะครับ ครับบรรยากาศสายมาแล้วงัวเริ่มออกแล้วในห้อยก็สิ ลุ้มกันได้ครับบ้านนี้ นะครับบ่อยู่น้ำงัวน่ะนะครับ
เอาดม
เท่าไรก็สองสาวนี่เท่าไรก็
ไปขายดู
ไปขายดู
อย่าไปกัดมันเอาออกโทรศัพท์ไปไปใจยังฟ้า
เออ
หันหน้ามาหาพ่อเปีย
เออ
ตัวนี้ว่าอะไร
เท่าไรตัวนี้เท่าไหร่ 8,500 อีกตัวหนึ่งได้ครับ
11,500
11,500รวมกันแล้วเป็น9,000ดิ
19,500
19,500ครับแม่สาวทั้งสองแดงๆอ่ะโอ้นายห้อยกันนี่คุ้นๆเลยครับ นี่นะครับ
เอาหันไปหากล้องอยู่เนี่ย
เอาผู้ใดหางัวไปเลี้ยงนี่ครับเลี้ยงง่ายๆคุ้นๆแน่นี่ <laughs> นะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ครับออกช็อตเด็ดแล้วเนี่ย เออนี่ครับ
สำนันหลานพ่อสำนันเนี่ยบอกแล้ว
หลานพ่อสำรานครับจากผู้เขียวครับ ห้อยสำรานนี่คือได้หลานดีแต่ว่า
อยากได้จักรยานไฟฟ้าเมื่อไหร่น้อง
ได้งัวคุณเลี้ยงง่ายๆผู้ใดหางัวไปเลี้ยงนี่ครับเบิ่ง
8,500แล้วค่ะ
ครับเอา
หันหน้ามาไว้ไม่8,500อ่ะ
8,500 บาทเอาขายยกคู่ไปเลยดีกว่าเนาะ ยกคู่ไปเลยคุณ9,500นี่ครับ นี่เอาไปเลี้ยงพ่อตาเนี่ย เลี้ยงง่ายๆเนี่ยเบิ่งเพียงอยู่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากหาไปเลี้ยงนะครับเด้อ อันนี้ เพิ่นห้อง 8,500 นะครับ อีกหนึ่งแม่หนึ่ง อันนั้นหมื่นนะครับ 10,500 นะครับ เพิ่นก็สิขาย 19,500 ครับผู้ใด สนใจก็ติดต่อครับ ห้อยสำรานห้อยสำราน ห้อยสำรานใส่เบอร์โทรด้วย
081ครับ
081
7020
7020
564
564ห้อยสำรานภูเขียวครับ มานะครับ นี่ครับ มีคนมาสนใจอยู่นะครับ งัวผู้น้อยนี่ตัวละ 8,000 9,000 นะครับเพิ่นห้องนี่ซ้ำนี่ พี่น้องมาต่อเอานะครับ เอาไปเลี้ยงไปคุณ
บ่ได้
เอาไปคุณจังหน่อย
แม่น
เกี่ยวเขานี่ขายได้หลักหมื่นแล้ว
แม่น
หมื่นกว่าบาทเนาะ
น่าสิหมื่นกว่า
ครับหมื่นกว่าแล้วเอาเกี่ยวเขาเนี่ย นะครับ ไปถือหญ้าช่วงนี้
งามหลายเด้
หญ้ามันหลาย นะครับ งัวถือว่าถือได้ครับผมว่านี่เนาะ ลำตัวยาวดีซ้ำ เอาไปคุณไว้ช่วงเกี่ยวเขานี่พอดีเลยได้ขายพอดีเลย ตัวละเท่าไหร่ก่อน
9,000
ตัวละ 9,000 บาท
ลองไว้ 9,000
ราคาห้องนะครับ 9,000 บาทเนี่ย เป็นราคาห้องครับ 9,000 บาท นะครับ เนี่ยครับ
เบอร์โทรบ่
ผู้ใดสนใจครับขอเบอร์โทรหน่อยห้อย
083ครับ
083
074
074
8769ครับ
8769ห้อยยังครับ
ห้อยทุยครับ
ห้อยทุยจากไสครับ
ชุมแพครับ
ห้อยทุยชุมแพผู้ใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายทั้งเทิงให้เบิ้ง นี่ครับ ตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับที่ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ วันนี้วันที่ 24 สิงหาคม 2568 ครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเจ้ามื่น ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ เปิดทำการทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องเปิดทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้สวยแล้วนะครับพี่น้องรถก็เริ่มออกไปแล้วล่ะนะครับ สวัสดีครับนะครับ